รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
ลูกเป็นโรคภูมิแพ้จะรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่าคะ
โรคภูมิแพ้เป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งค่ะ โดยผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้จะมีความไวของการถูกกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการแพ้จากสารต่างๆจากภายนอก เช่น ฝุ่น เชื้อรา เกสรดอกไม้ หรืออาหารบางชนิด เช่น ไข่ ถั่ว อาหารทะเล ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับสิ่งที่แพ้ก็จะเกิดการกระตุ้นการหลั่งสารภูมิแพ้ต่างๆ เช่น ฮิสตามีน ทำให้เกิดอาการเช่น เกิดผื่น ลมพิษ หลอดลมตีบ ทำให้เกิดอาการหอบหืดและหายใจไม่ออก หรือมีอาการตาแดงและคันตา ในบางรายที่มีอาการแพ้รุนแรง อาจเกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ค่ะ โรคภูมิแพ้เป็นโรคซึ่งอาจถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์และไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถรักษาอาการและป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ โดยการหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นอาการแพ้ ร่วมกับการใช้ยาต้านฮิสตามีน ฉีดยาหรือพ่นยาแก้แพ้เป็นประจำ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีวิธีการรักษาอื่นๆ เช่น ทดสอบภูมิแพ้เพื่อให้ทราบถึงสิ่งที่แพ้ และฉีดสารกระตุ้นเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อสิ่งที่แพ้ค่ะ และเพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพ ผู้ป่วยควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด และไปพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร